ทางไปเก็บเห็ด อยู่บ้านคำแมด
เอออันนี้อันนี้ลบถิ่มเดี๋ยวถ่ายไหมกัน เดี๋ยวไปไป
ปกติทางจังซี่นี่ถ้าเห็นก็เห็น แต่สมัยเป็นเด็กน้อย เอ่อบ่คิดว่าเพิ่นสิอนุรักษ์ไว้ ครับบ้านบ้านนี้บ้านก็เจริญแล้วในบ้านคำแมดครับแต่ทางเขาป่า เพิ่นมันเป็น มันเป็นที่หลวงครับ เขาอนุรักษ์ไว้แต่พ่อใหญ่สุกิจวงศ์ประเทศนักประวัติศาสตร์ของไทยนะครับเราว่าทางแบบนี้เป็นทางสมัย อ่าหยังก็พระเจ้าชัยวรมัน ไป นครวัดนครธมนะเว้าแบบเปรียบเทียบใส่นะว่าแต่ว่าบ่แม่นของแท้